สวัสดีสสดค่ะทุกคน,นวันนี้เรามาทำอะไรกันคะแฮนนาะวันนี้เราจะมาท้าคนดูทุกคนนะคะให้มาทำชาเลนจ์การเปรา่าปากนั่นเองคะ่ะพี่อมโอ,โอเพราะว่าซึ่งในเพลงแรกเลยป้าหูวิหูของเราอ่ะจะมีการเปรา่าปากนะคะเราก็เลยมาแบบอ่ะเดี๋ยววันนี้เราสองคนมาแข่งกันหน่อยดีกว่าอา่ะถ้าพี่ชนะพี่จะให้อะไรหนูถ้าไม่ถ้าฉันแพ้ฉันจะเลี้ยงส้มตําเธอจัดไปมาเริ่มแข่งเลยไหมได้มสิ Show me what, show me what, show me what you got. Wee. Come on, come on, come on, come on. Babel, Babel. Oh, oh. ก็คือหนูแพ้นั่นเองอ่ะในๆนละ,ะเราก็ทำไปแล้วเราก็อยากมาให้ทุกคน,นะ,คะมันร่วมเล่นด้วยกันเยอะๆนะคะใช่ใครได้กี่วิอะไรยังไงแคปมาให้ดูกันได้ด้วยนะคะเออแล้วเจอกันค่ะทุกคนแล้วเ <Yeah. S 2> นะ่อกัน